สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ในช่วงเช้านะคะของวันที่ สิบแปด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเนาะค่ะมามื้อนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางตัวเลขของเซียนกัณฑ์อเนกนะคะ มาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะเพราะว่าเลขชุดในตารางของเพิ่นกับเขาสามตัวนะคะ แล้วกับประกบคู่เขาศูนย์สามนะคะเนาะมาติดตามแนวทางนะคะ โทรสัมภาษณ์เซียนกัณฑ์อเนกนะคะนำกันเลยค่ะอ้าวสวัสดีค่ะพี่
เลข ครับสวัสดีครับ
จ้าค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมาติดตามแนวทางค่ะ
ครับได้ครับ
พี่หมานบ่เนาะค่ะ ไอ้ตารางเขาแตกข้อสามตัวนี้
การได้อยู่นิดหน่อยครับ
อ๋อได้อยู่นิดหน่อย
ครับผม
ชุดสองตัวก็เข้าเนาะศูนย์สาม
ครับ
จ้ะแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกหาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่เนาะ
อ่าได้แล้วครับเรียบร้อยได้แล้วครับ
จ้ะ ปล่อยเป็นชุดเต็มก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับชุดเต็มก่อนครับ
จ้าเอาตารางก่อนเนาะพี่เนาะ
เอ่อในตะครับในตารางมี
จ้ะ
หกสามศูนย์ครับ
ตารางมีหกมีสามมีศูนย์ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ
ครับผมสองตัวจะมีสิบห้าชุดครับ
ค่ะสิบห้าชุดค่ะ
หกสามหกศูนย์หกเจ็ดครับ
หกสามหกศูนย์
หกศูนย์หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกสี่หกหนึ่ง
หกสี่หกหนึ่ง
สามศูนย์สามเจ็ดสามสี่
สามศูนย์สามเจ็ดสามสี่
ครับหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ครับศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
ครับผม
อ๋อแต่เขาตัวตรงเนาะพี่เนาะชุดเลขที่พี่จับให้เนาะ
ครับ
ชุดเต็มของเราเข้าตัวตรง ค่ะชุดสามตัวค่ะพี่
สามตัวมี หกสามศูนย์
สามตัวมีหกสามตัวมีหกสามศูนย์
ครับหกสามศูนย์ หกสามเจ็ด
หกสามศูนย์ หกสามเจ็ด
หกสามสี่
หก สามสี่
หกสามหนึ่งครับ
หกสามหนึ่งค่ะ
เจ็ดศูนย์หกครับ
เจ็ดศูนย์หก
หกสี่หกศูนย์สี่ครับ
หกศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หกครับ
หนึ่งศูนย์หกค่ะ
สี่หนึ่งเจ็ดครับ
สี่หนึ่งเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดสี่ครับ
สามเจ็ดสี่ค่ะ
สามเจ็ดหนึ่งครับ
สามเจ็ดหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามสี่ครับ
หนึ่งสามสี่ค่ะ
หกหนึ่งสี่ครับ
หกหนึ่งสี่ค่ะ
ครับ ครบทั้งหมดจะสามสามตัว จะมีสิบสองชุดครับ
ค่ะ อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วถ้าไม่ชอบที่พี่จับให้สามารถจับเองในตารางได้เนาะพี่เนาะแต่ว่าชุดเต็มนี้พี่จับออกจากในตารางแมันบ่ค่ะเป็นชุดเต็มนี้คือจับครบแล้วแมันบ่
ใช่ครับใช่
จ้ะ ก็คือ
เอ่อ
ค่ะ
ชุดสามตัวถ้าจับมันในนี่มันก็จะ เยอะขึ้นเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่ผมไม่ไม่ครับผม
อ๋อถ้าเป็นชุดเต็มแม่นบ่
ครับผม
อืม
แต่สองตัว จับเต็มแล้วครับ
อ๋อสอง
สิบห้าชุด
จ้ะก็คือออกจากชุดเต็มคือซื้อชุดเต็มนี่จั่งใดก็ถูกอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับสองตัวเต็ม
จ้ะ ค่ะพี่น้องค่ะถ้าซื้อชุดเต็มของเพิ่นนี่คือถูกเลยนะคะในในแห่งว่าเป็นล็อกสิบห้าโตเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถูกแน่นอนนะคะเพราะว่าล็อกสิบห้าตัวนี้คันซื้อจั่งใดก็ถูกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าศูนย์สามตัวตรงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วแนวทางเฮานี่กลับนำบ่พี่หรือว่าเฮาเน้นไปตัวตรงเลย
กลับนะครับกลับ
กลับอยู่เนาะ
กลับเลยครับ
จ้ะ กลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อตัวตรงนะคะเนาะ เพื่อนให้กลับนำนะคะ บนล่างเนาะพี่
ครับบนล่างครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ถ้าบ่มักที่จับให้หรือว่าพี่น้องว่ามันหลายคู่ก็รอรอโค้งต่อไปเนาะพี่เนาะจะได้ตัดให้เนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ครับ ก็คือ ตัวที่เราชอบน่าน่าจะมันถูกใจอยู่นะเข้าเออเลขที่มันอยู่ในนี้มันน่าจะมีตัวคนคนที่ชอบอยู่ถูกใจอยู่
แม่นค่ะแม่นเพราะว่าตัวใดที่เราคิดว่ามันมายากมามาบ่ได้จั่งซี้เราก็ตัดออกเนาะพี่เนาะ
<laughs> ผมว่านะ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าที่แน่ๆ เอฟ ซี น่ะเพิ่นตัดเก่งอยู่แล้วพี่ เพิ่นตัดออกได้หั้น่นะเหลือตัวน้อยก็คือว่าเราจับออกมาชุดเต็มแล้วให้เพิ่นตัดเองก็ได้
ใช
เพราะเพิ่นตัดเก่งกัน
ใช่ครับ
ก็คือจั่งศูนย์หนึ่งจั่งซี้ก็มายากหนึ่งสามจั่งซี้มายากเราก็สามารถตัดออกได้ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งสามจั่งซี้
ครับ
ก็ถือว่าก็ลดลงไปอีกแล้ว
ใช่ครับ อ่าฮะ
แม่นจ้ะผู้ใดมี เลขดับเอ้าหนูก็เขียนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเที่ย เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็อิหยังก่อ
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
หวยมันสิบ่ออก หนึ่งเจ็ดบ่เหรอคือเขียนผิดเขียนถูก หนึ่งสี่เนาะ
ครับ
จ้ะ เขียนผิดหนูก็ว่า
แต่
เอาค่ะพี่จัง
แต่ผมว่าจะดังนะงวดนี้หนึ่งเจ็ด
อะไรก็ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยผมว่าดังงวดเนี้ย
ดังแม่นบ่ค่ะจะดังแม่นบ่
อ่า จะดังนะงวดเนี้ย
หนึ่งสามเลขหยังพี่
วันนี่ไงหนึ่งสามหนึ่งศูนย์
อ๋อ
วันที่
อ๋อ จ้ะ
ของโลเก้าครับเกี่ยวกับโลเก้าครับ
อ๋อจ้ะถ้าถ้า
น่าจะ
ถ้าจะดังหนูคิดว่าสิดังไปทางสามหนึ่งเด้หนึ่งสามนี่ยังเปอร์เซ็นต์หน่อย
อ่าใช่ อ่า
แต่ว่าที่แน่ๆที่เอาข่าวมากนี่สามหนึ่งรู้สึกว่าจะมีมาหลายสำนักแล้ว
ใช่ใช่
จ้ะสามหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสามนี่แหละ น่าจะดัง ค่ะพี่จังใดกะโค้งต่อไป ตัดลงให้เหลือหน่อยให้ เอฟ ซี นี่จะเป็นมือใดคะพี่
อีก สามวันนะครับประมาณ
อีกอีกสามวันเนาะ
นี่สิบสอง
มื้อนี้
นี่วันที่ไหนวันที่สิบเอ็ด
วันที่วันนี้วันที่สิบแปดค่ะ
เออสิบแปดสิบแปดก็ประมาณ
ประมาณยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
จ้ะจ้ะโอเคค่ะพี่
ครับ
ค่ะจังใดเดี๋ยวหนูโทรกลับไปหาอีกเด้อพี่เด้อ
ครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะพี่เซียนกัณฑ์อเนกนะคะที่แบ่งปันให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะโชคมันนะคะในตารางแตกหอดสามตู่นะคะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากพี่เซียนกัณฑ์อเนกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อพี่น้องมักพี่น้องชอบพี่น้องจังตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อหางวดที่ผ่านมานะคะ ในชุดตารางของเพิ่นนะคะเนาะอ่าตารางมีหกโตนะคะ เขาแน่นอนพี่น้องคะถือสูงวดนะคะ ในตารางนะคะเนาะหาผู้ใดติดตามแนวทางตัวเลขของเพิ่นจะรู้นะคะเนาะ หางวดที่ผ่านมาเขาสามตัวเลยนะคะ แล้วก็ชุดเต็มของเพิ่นนะคะก็เขาศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะเขาตัวตรงเลยนะคะ เอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องคนใดเขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะฉบาผ้ารวยนะคะ วิไลไหโชคนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะได้มีกำลังแรงใจออกหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะโชคมานให้ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ